ในการเรียนรู้และการปฏิบัติธรรม เราก็เคยอาจเรียนรู้มามาแล้วบ้าง เป็นบางส่วน แต่ในเรื่องของการ รับธรรมะ คือไม่ว่าเราไปรับธรรมะที่ไหนก็สุดแท้แต่ สถานที่ปฏิบัติธรรมหรือที่วัด สิ่งที่เราอาจจะ ไม่เคยเรียนรู้มา หรือเราอาจจะมองข้าม ในจุดสำคัญตรงนี้ไป นั่นหมายถึง ผู้ที่มีสมาธิ การเข้าอบรมและการรับธรรมะ เราต้องขัดจิตใจของเรานั้น ให้เกิดความ สะอาด และว่างเปล่า ความสะอาด คือความนึกคิด และสิ่ง มึนเมา แม้แต่สิ่งขุ่นมัวต่างๆเราต้องชำระล้างในความสะอาดตรงนี้ออกไป ความสะอาดทางด้านจิตใจของเรา ที่ไม่เกิดจริตอารมณ์ ในการคิดเล็ก และคิดน้อย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามแต่ แม้แต่เราเกิดการตำหนิในตัวเราเอง เราจึงต้องมีศีลและสมาธิ และในการมีศีลและสมาธิตรงนี้มันจะทำให้จิต และวิญญาณของเราเกิดความนิ่ง เราจึงมีเราจึงมีเกิดความนิ่งได้อย่างเพียงพอ และพอที่จะอาศัย อำนาจพระบารมีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ในเมื่อเรามีศีลและเรามีสมาธิแล้ว ศีลที่บริสุทธิ์ เราจะได้ ด้วยความว่างเปล่า นั่นหมายถึงว่าเราต้องกำหนดจิต ในการรับธรรมะหรือในการฟังธรรมะ เราไม่ได้กำหนดจิต อยู่ณตรงจุดหนึ่งหรือจุดใด เราไม่ได้หมายกำหนดจิตที่ว่าให้เรานั้น เราไม่ได้หมายกำหนดจิตให้จิตของเรานั้นเกิดความนิ่งหรือความว่างเปล่า แต่เพียงอย่างเดียว นั่นหมายถึงว่า เราต้องกำหนดจิตของเรา เป็นจิตพุทธะ มนุษย์หรือสรรพสัตว์ ก็มีจิตแห่งพุทธะด้วยกันทั้งนั้น สัตว์เดรัจฉานเขาก็มีจิตพุทธะ เหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละ เพียงต่างวาระกรรม และต่างวาระชาติ เท่านั้นเอง มนุษย์เราเองก็มีจิตพุทธะ จิตพุทธะนี่เป็นจิตที่สูงส่ง นั่นหมายถึงว่า เรานั้น ไม่มีอะไรแล้ว เราไม่ชอบเราไม่ชัง เราไม่มีการแบ่งข้าง แบ่งพรรค และแบ่งพวก นี่คือจิตแห่งพุทธะ ไม่ว่าจะมีความโกรธ หรือความพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจใดๆก็ตามแต่ จิตแห่งพุทธะจะไม่ตกต่ำ และจิตแห่งพุทธะจะไม่เอาด้วย นั่นหมายถึงจิตแห่งพุทธะจะเกิดบารมีที่สูงที่สุด ที่สูงที่สุด เราเคยเห็นพระพุทธรูป องค์พระปฏิมา สัญลักษณ์รูปเหมือนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีเขาเรียกอะไรอะเกศ เกศแหลมๆขึ้นไปต่อศีรษะ แล้วก็มีรัศมี ที่เกิดขึ้นบริเวณศีรษะ บริเวณศีรษะนี่ที่ว่าที่เกิดขึ้นที่เราเห็นเป็นแสงต่างๆ แล้วแต่ <coughs> ว่าเขาจะลงสีอะไรสีขาวหรือสีเหลืองหรือสีสีสว่าง นี่คือ แสงอานุภาพ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านบรรลุฌานแล้วท่านตรัสรู้แล้ว พุทธเจ้าตรัสรู้ ด้วยตรงไหน พุทธเจ้าตรัสรู้โดยเมื่อมีแสงหรือมีดาวชัยพฤกษ์ เข้ามาสู่ในระหว่าง คิ้วตรงนี้ นี่คือจิตพุทธะ มนุษย์ที่เกิดมาก็มีจิตแห่งพุทธะพุ่งตรงนี้เหมือนกัน แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน พุทธองค์ท่านบอกว่านี่คือจิตพุทธะ ของมนุษย์ จิตพุทธะจึงเกิดแสงสว่าง มนุษย์เราเกิดมาเนี่ย มันจึงมีแสงสว่าง ที่ใสและบริสุทธิ์ จิตแห่งพุทธะ จะเปล่งบารมี ความสว่างไสวความเจิดจ้า ในบารมีของพุทธะ ในความสว่างไสวตรงนั้น โรคภัยไข้เจ็บ มันจึงไม่กล้าเข้ามาก้ามกาย ทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบเรา ในเมื่อเราจิตสว่างแล้วไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามา มีความทุกข์ เขาบอกว่าทุกข์ในรูปแบบที่ไม่ทุกข์ สุข เราก็ไม่สุขในในรูปแบบของสุข สุขสุขไปทุกข์ทุกข์ไป คือไม่ยินดีต่อความสุข และไม่ยินร้ายต่อความทุกข์ต่างๆมันทุกข์ก็เรื่องของมันมันสุขก็เรื่องของมัน นี่คือจิตพุทธะที่ไม่หลง ทั้งทุกข์และก็สุข ในเมื่อจิตเราไม่หลงทั้งทุกข์และสุขแล้วเนี่ย ใครจะเป็นผู้กำหนดให้กับเราได้ คนอื่นไม่ได้อย่างแน่นอน พระหรืออาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะจะดึงจิต หรือนำจิตให้จิตของเราเป็นพุทธะและขึ้นสู่เบื้องบนได้ ก็เป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกัน และใครจะเป็นผู้นำจิตของเรา ขึ้นสู่เบื้องบนและเป็นจิตแห่งพุทธะได้ นั่นหมายถึงว่าเราต้องมีศีล เราต้องมีสมาธิ เรามีศีลและเรามีสมาธิ ปัญญาเราจึงเกิด เรามีศีลเรามีสมาธิในเมื่อปัญญามันเกิดแล้วนั่นหมายถึงว่าความสว่าง มันเกิดขึ้นแล้ว หากแม้ว่าเราไม่มีศีล เราไม่มีสมาธิ พุทธองค์บอกว่าปัญญามันไม่เกิด นั่นหมายถึงว่าเราใช้จริตอารมณ์ด้วยความโกรธ ความโมโห หรือในความชอบ เราจะขาดสติทันที นั่นหมายถึงว่าจิตที่เป็นมนุษย์ หรือแม้แต่ว่าจิตที่ยังเป็นในรูปแบบของสรรพสัตว์หรือวิญญาณ มันตกทันที นั่นหมายถึงว่าแสงสว่างแห่งพุทธะดับทันที เราอยู่ในโลกมืดทันที นี่จิตที่ เรานั้นยังไม่มีศีล เรายังไม่มีสมาธิ ปัญญามันจึงไม่เกิด เราจึงอยู่ในโลกมืด เราจึงอยู่ในโลกมืดในทันทีเช่นเดียวกัน โรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งมันติดตามเรามาอยู่แล้ว มันประกบ มันประชิดเราทันที แม้แต่คนที่เคยทำร้ายทำลายและเอาชีวิตของเรามาก่อน เขาสามารถเอาชีวิตเราได้ในทันที แม้แต่เราไม่เคยเจอเจอกันมาก่อน ไม่เคยเกิดการขัดแย้งกันมาก่อน หรือไม่เคยเห็นกันมาก่อน ทำไมเขาเอาชีวิตเราได้ล่ะ ทั้งๆที่เราไม่เคยโกรธกันเลยเราไม่เคยเห็นหน้ากันเลย เสียด้วยซ้ำไป นั่นหมายถึงว่ากำหนดเวลามันมาถึงแล้ว ใครจะเป็นผู้ช่วยเราได้ นี่พูด ในถึงในเรื่องของจิตแห่งพุทธะ ที่เรานั้นมีศีล สมาธิ เรามีสมาธิแล้วปัญญานั้นมันจึงเกิด การนั่งสมาธิในตรงนี้ เราไม่ได้นั่งแค่ให้จิตเราเกิดความว่างเปล่า และสงบสุขเท่านั้น นั่นหมายถึงว่าบารมีที่เราเคยมีอยู่แล้ว ที่เราเคยปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมกับองค์มหาบารมี สมัยอดีตเราอาจจะเคยปฏิบัติศีลและปฏิบัติธรรม กับพุทธเจ้า กับพระองค์หนึ่งหรือพระองค์ใดมาแล้ว ก็เป็นไปได้ มันไม่ใช่ด้วยเหตุบังเอิญ สมัยอดีตเราเคยจับ เราเคยปฏิบัติศีล มากับพุทธเจ้า ในพระองค์หนึ่งหรือพระองค์ใด ที่เรานั้นไม่สามารถที่จะรู้เลยณปัจจุบันนี้เราเองก็เช่นเดียวก็เช่นเดียวกัน ว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้น และเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังปฏิบัติธรรม กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หรือองค์พระพุทธเจ้า ในพระองค์ใด ต่อเมื่อเรามีศีลตรงนี้แล้วเราจึงให้ด้วยศีล เราให้ด้วยศีลในการนั่งสมาธิ เราให้ด้วยบารมีที่เราเคยมีมากับองค์มหาบารมี ตรงนี้ในจุดหนึ่งที่เรา นั้นได้มีอยู่ เราอาจจะได้มากกว่าหรือมีมากกว่า และในสิ่งที่มากไปกว่านั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งหรือเบื้องบน ท่านได้กำหนดมาแล้ว ดังที่ข้าพเจ้านั้นเคยเตือนมาแล้วว่า หลังเกิดสุริยุปราคา มันจะเกิดโรคระบาดตามมา พระองค์ท่าน จึงให้การเรียนรู้ ในการนั่ง สมาธิ และเพื่อการเชื่อมโยงกับจักรวาล นี่เราหมายถึงว่าเราได้มากกว่า มากกว่าการให้บารมี เราได้มากกว่าการนั่งสมาธิ เพื่อสงบจิตให้ว่างเปล่า นั่นหมายถึงแม้แต่ตัวเราเองเราก็ช่วยไม่ได้ นับประสาอะไร จิตวิญญาณและดวงวิญญาณคนอื่น เราจะไปช่วยใครเขาได้ ในการนั่งศีลและสมาธิในครั้งนี้ เรานั่งให้ด้วยบารมี อานุภาพขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เปล่งแสง ได้เปล่งรัศมีแล้ว ทั้งสามภพและสามโลกด้วยกัน ณขณะนี้ นั่นหมายถึงว่าในโลกวิญญาณ ก็จะเกิดความสว่างไสว มนุษย์เองก็เกิดความสว่างไสว ทั้งภาคทิพย์และภาคส่วน ในเมื่อภาคทิพย์เราเกิดความสว่างไสวแล้ว ภาคทิพย์ก็จะมาสอน สอนใจเรา ใจเราคือในจริตอารมณ์หรือในหนี้กรรม ที่เราเคยมีอยู่ ใจก็คือกรรม ที่มันติดมา ขันธ์ห้ามันจึงพาให้เรานั้นเกิดความทุกข์ ในเมื่อเกิดมาแล้ว เราจึงมีเราจึงมี เราจึงมีความทุกข์และความสุข ปะปนกันไป นั่นหมายถึงว่าบุญและกรรมมันเป็นของคู่กัน ขันธ์ห้ามันพาให้เรานั้น เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นเรามีบารมีของพุทธเจ้าตรงนี้แล้ว บารมีของพุทธองค์จะชำระล้างในจริตอารมณ์ของเราคือจิตใจของเรา ใครจะมาเป็นคนสอนเรา ให้เราดับและให้เราวาง ก็เช่นเดียวกันไม่มีพระหรือไม่มีอาจารย์ ให้เราดับและเราวาง ใครจะเป็นผู้ชี้แนะเรา นั่นหมายถึงว่าภาคทิพย์เรา ที่จะมาดับในจริตอารมณ์ หรือในใจเราของเรานั่นเอง และในขันธ์ห้าก็คือกายเรานี่แหละ ที่มันมีความเกิดแก่เจ็บตาย นี่คือขันธ์ห้าที่มนุษย์เรานั้นมีอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว ในเรื่องของการรับธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือที่ใดก็แล้วแต่ เราอาจไม่ล่วงรู้ได้ว่าคนอื่นเขาจะให้การเรียนรู้ แบบใด เราจึงใช้ได้ทุกสถานที่ ในการนั่ง สมาธิ เพื่อให้บารมี แต่เราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย จิตญาณทั้งหลายเทพและพรหมทั้งหลายเขาก็จะมามีสิทธิ์มีส่วน และในการเชื่อมโยงจักรวาล ในการเชื่อมโยงจักรวาลครั้งนี้ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้หลังเกิดจากสุริยุปราคา โรคระบาดมันจะเกิดขึ้น ที่โรคระบาดจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากนอกโลก มันมานอกจักรวาล มันมาได้อย่างไร ลูกอุกาบาตลูกนี้แหละ ที่มันมีเชื้อโรคบางตัวที่เข้ามา ที่เข้ามาสู่จะสู่โลก นั่นหมายถึงว่าโลกอุกาบาตไม่สามารถจะพุ่งลงสู่พื้นโลกได้ ไม่มีแต่นั่นหมายถึงว่า ในอนุภาพที่มันเกิด หมอกควันหรือขุ่น หรือกลุ่มควันต่างๆมันจะค่อยๆเลื่อนไหลลงมาสู่โลกมนุษย์ ด้วยความเป็นจริงแล้วอุกาบาตนี้มันจะพุ่งอันนี้สมมติเป็นโลกจะพุ่งลงมา จะพุ่งลงมาแต่ด้วยการ ปกป้องและกีดกันให้เปลี่ยนทิศและเปลี่ยนทางตรงนี้ อุกกาบาตตรงนี้ก็เลยหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงคือไม่พุ่งชนโลกตรงๆ ถึงจะพุ่งตรงโลกตรงๆก็สุดแท้แต่แต่ไม่สามารถที่จะ ลงสู่พื้นโลกได้มันจะระเบิดจะถูกเผาไหม้ด้วยชั้นบรรยากาศ นั่นหมายถึงว่าฝุ่นละอองตัวนี้จะเข้ามาประเทศไทยเต็มๆ เต็มๆเลยแต่นี่ผ่านโลก ผ่านโลกประเทศไทยจึงมีสิทธิ์ที่จะโดน ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเชื้อโรคที่มันจะมาจาก บุคคล จากการเดินข้ามประเทศ ตรงนี้มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่เราไม่สามารถที่จะ ช่วยและกันในตรงนั้นได้การนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมเชื่อมโยงกับจักรวาล นั่นหมายถึงว่าเรา จะต้องปลุก พลังภายเนีย พลังภายเนียนั้นมันอยู่ตรงไหน และเราจะเชื่อมโยงกับจักรวาลได้อย่างไร ทุกคนมีหมดไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆสัตว์น้ำสัตว์บกมีหมดมนุษย์เองก็มีหมด พลังภายเนียเปรียบเสมือนกับ โซน่าในการนำทาง ข้าพเจ้าเคยพูดมาแล้วว่าปลามันจะเกิดการว่าย หลงทิศและหลงทาง ว่ายขึ้นฝั่งหมด ปลาในประเทศไทยไม่เคยมีก็มี แม้แต่นกที่ในประเทศไทยไม่เคยมีก็เคยมีเพราะมันเกิดการตะแคง และเปลี่ยนสนามแม่เหล็ก แกนโลก โซน่าตรงนี้ ของสัตว์มันก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันมันจึงเกิดการผิดทิศ ในการนั่งสมาธิเพื่อปลุกพลังภายเนียตรงนี้แล้วปลุกเพื่ออะไร ปลุกเพื่อเป็นการชำระล้างคนที่มีการสมาธิตรงนี้ จะหลุดรอดพ้นภัยในเรื่องของ เชื้อโรค หรือว่าพลังหมอกขุ่น กลุ่มควันต่างๆที่มันเกิดมาจากนอกโลก อานุภาพตรงนี้จะล้างได้ ท่านบอกจะล้างได้และเราจะไม่ติดในเชื้อโรคตรงนี้ อันนี้จึงเป็นสิ่งและเหตุผลจำเป็น ที่จะต้องบอกว่าผู้ที่มีสมาธิและการนั่งปลุกตรงนี้ มันจะไปเผาผลาญและชำระล้าง เชื้อโรคที่มันมาจากนอกโลก นี่คือการนั่งสมาธิเพื่อการเชื่อมโยงจักรวาลเพื่ออะไร นั่นหมายถึงว่า โรคระบาดต่างๆที่มันกำลังลงมาจากโลกมนุษย์ มันจะถูกชำระล้างด้วยการนั่ง สมาธิที่เราปลุกพลังภายในของเราเกิดขึ้นมาพลังตัวนี้มันจะเป็น สารต้านทานเชื้อโรคตัวนี้ได้เชื้อโรคตัวนี้เราหายใจเข้าไปแล้ว มันเปรียบเสมือนว่า คล้ายๆกับน้ำยาล้างห้องน้ำเนาะเราลาดไปปุ๊บมันจะกัดฟูด หายไปเลย เชื้อโรคตรงนี้ที่เราหายใจเข้าไปเหมือนกันมันจะไปล้างปอดเรามันจะกัดกินปอดเราเลยเปรียบเสมือนกับน้ำกรดเลย มนุษย์เราจึง เสียชีวิตเร็วและตายเร็ว ดังที่ข่าวต่างประเทศออกไปแล้ว นั่นหมายถึงว่าเขาได้รับ รับพลังสารที่นอกโลกเนี่ยที่จะกาบาแทนที่จะพุ่งมา มาหลบเขาเรียกว่าเปลี่ยนทิศทางนอกโลกไป ก็ก็คงจะเข้าใจในเรื่องของการนั่งสมาธิเพื่อการเชื่อมโยงจักรวาลเพื่ออะไร เราเพื่อปลุกพลังภายในของเรา ปลุกพลังภายในเพื่อเชื่อมโยงจักรวาลเพื่ออะไรนั่นหมายถึงว่าเราจะมีแสงอนุภาพตรงนี้เนี่ย งับจะไปเป็นแสงอนุภาพเพื่อการ ปกป้องและการ เป็นเกราะคุ้มกันให้แก่ตัวเราเพื่อไม่ให้เกิดโรค โรคภัยไข้เจ็บตรงนั้นเกิดขึ้นได้ ก็ตรงนี้ก็อธิบายมาเสียยาวนาน ตอนนี้เราก็ไปฝึกทำที่ที่บ้านเราก็ได้ เราจะนั่งได้เท่าไหร่ก็ได้ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าองค์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย มหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย และองค์บรมครูทั้งหมดทั้งสิ้น เทพและพรหมทั้งหลาย ขอทรงโปรด เป็นพยานให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออัญเชิญบรรพบุรุษของข้าพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ขอให้มีสิทธิ์และมีส่วน ในการชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรมทั้งหลายและวิบากกรรมทั้งหลาย แม้แต่โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอศีลและสมาธิ เพื่อการชดเชยชดใช้ ข้าพเจ้าขอศีลและสมาธิ เพื่อการชดเชยชดใช้ และพระธาตุ และแสงพระธาตุแห่งพุทธองค์ ด้วยความสว่างไสว ทุกชั้น และทุกภูมิ ทุกชั้นและทุกภูมิทุกชีวิตจิตวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุด จากบ่วงโซ่ ในหนี้กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานุภาพ พระธาตุแห่งพุทธองค์ ข้าพเจ้า ขอปลุกพลังภายเนีย ข้าพเจ้า ขอปลุกพลังภายเนีย ข้าพเจ้า ขอปลุกพลังภายเนีย ที่กำลังหลับไหลอยู่ ขอให้ตื่นจากความหลับไหลเสียเถิด ข้าพเจ้า ขอปลุกพลังภายเนีย ที่กำลังหลับไหลอยู่ ขอให้ตื่นจากความหลับไหลเสียเถิด ขอปลุกพลังภายเนีย ที่กำลังหลับไหลอยู่ เพื่อการเชื่อมโยงกับจักรวาล กับองค์เทพจักรวาลทั้งหลาย องค์สุริยุ เทพเจ้า แห่งจักรวาล และสุริยุ องค์เทพมหาสมุทร แห่งสิงห์ทะเลใต้ทั้งหลาย ขอพระบารมีของพุทธองค์ ด้วยการเชื่อมโยงกับจักรวาลอโหสีอโหสี สรรพสัตว์ทั้งหลาย และทุกชีวิตจิตวิญญาณ ขอมีสิทธิ์และมีส่วน ในการสมากรรมและการอโหสิกรรม ด้วยหนี้กรรมทั้งหลาย และวิบากกรรมทั้งหลาย ที่มันติดตามข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าจึงขอชดเชยชดใช้ หนี้บุญคุณทั้งหลาย และหนี้ชีวิตทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า เคยทำร้ายทำลาย และเอาชีวิตเลือดเนื้อ แด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นำมาเป็นอาหาร และด้วยหนี้กรรมทั้งหลาย ด้วยกายสังขารทั้งหลาย ขอให้เป็นเนื้อนาบุญ กลับคืนสู่แดนสวรรค์ ชั้นหิมาลัย ด้วยพระบารมีของพระองค์ ด้วยหนี้คุณทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยติดติดหนี้ กับองค์คุณ แม้แต่คุณบิดาและมารดา ที่ให้การชำระชุบเลี้ยง ที่ให้การชำระ และการชุบเลี้ยง ข้าพเจ้ามา นับตั้งแต่อดีต และด้วยหนี้กรรมทั้งหลาย มโนกรรม วจีกรรม หรือด้วยกายกรรมทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า เคยทำร้ายทำลาย ในด้านจิตใจ ของคุณบิดาและมารดา มโนกรรม คือการพูดปดมดเท็จ ต่อคุณบิดาและมารดา เพื่อการเอาทรัพย์สิน หรือปัจจัย เอาไปใช้จ่าย มิใช่เหตุ มิใช่ควร วจีกรรม การทำร้ายทำลายด้วยวาจา การด่า หรือการสาปแช่ง วจี คือการทำร้ายทำลาย การด่าผู้บุพการี หรือการสาปแช่งทั้งหลาย ที่เราเคยมีมานับตั้งแต่อดีต ข้าพเจ้า จึงขอน้อมและรำลึก ในคุณและบารมี ที่ยังให้ให้อภัย แด่ข้าพเจ้า กายกรรมทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า เคยทำร้ายทำลาย และการทุบตี คุณบิดามารดา ทำให้เลือดตกยางออก ทำให้เสียน้ำตา ข้าพเจ้า จึงขอกราบแทบเท้า ของคุณบิดาและมารดา ที่ยังมีความเมตตา และความสงสาร แด่ข้าพเจ้า ถึงแม้แต่ข้าพเจ้า กระทำความผิดใดๆแต่ผู้แต่ผู้ที่เป็นพ่อ หรือคำว่าแม่ ก็ไม่โกรธ และยังอโหสิ ให้อภัยลูกนั้น เสมอมา และด้วยหนี้กรรมทั้งหลาย ด้วยมโนกรรมวจีกรรมหรือกายกรรมทั้งหลาย ที่ลูกหลานเคยกระทำความผิดมาแล้ว ข้าพเจ้า ขอให้สัญญาณบัดนี้ข้าพเจ้า จะมิทำให้คุณบิดาและมารดา ต้องเสียน้ำตา เสียใจ และสูญเสียในทรัพย์ ด้วยบุญและบารมีที่ข้าพเจ้ามีอยู่ ข้าพเจ้า จึงขอให้บุญและบารมี ทั้งภาคทิพย์และภาคส่วน ต่อองค์คุณและองค์ธรรม และผู้มีพระคุณทั้งหลาย คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และครุคุณทั้งหลาย ด้วยพระบารมีของพระองค์ ทรงเป็นองค์ประธาน และพยานรองรับ ในบุญวาสนาและบารมี ให้แด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เทพและพรหมทั้งหลาย ขอน้อมรำลึกถึงคุณ นับตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นต้นมา ทั้งฝ่ายบิดาและมารดาของข้าพเจ้า แม้แต่ตัวของข้าพเจ้าเอง ก็ขอกราบขอ ก็ขอกราบ ต่อองค์คุณและองค์ธรรมทั้งหลาย เพื่อทดแทน และเพื่อชดเชยชดใช้ ไม่ติดหนี้ไม่ติดกรรม อโหสิ อโหสิ